สวัสดีครับ ทักทายยามเช้า เช้า แบบแทบจะมองไม่เห็น นะ แสงสว่างมีน้อย นะครับ 6:30 ก็ยัง แสงสว่างไม่เท่าที่ควร นะครับแสงสว่างก็ยังไม่เท่าที่ควร ตรงนี้ก็มีไฟอยู่แต่เปิดแค่หลอดเดียว มันก็เลยไม่พอเพียงต่อ การมองเห็นสักเท่าไหร่นะครับ พานำชม คลอง สระบัวคลองบัว นะครับคลองบัวสวยๆนะกำลังขึ้นกำลังงามเลย ชอบบรรยากาศแบบนี้ผมชอบมากเลย นะครับคนที่ชอบแบบ ชอบบัวชอบใบบัว หรือจะเป็นที่วันเกิดเราด้วยมั้ง หรือเปล่านะครับเกิดวันพุธ ก็เลยทำให้ชอบดูใบบัวชอบดอกบัวเป็นพิเศษ มองยังไงก็สวยสำหรับผมสำหรับใบบัวนะสำหรับบัว เนี่ยเขายิ่งขึ้นมาใหม่ๆแบบนี้นะ ยิ่งสวยสวยมาก นะครับสวยมาก เป็นอะไรที่ดูแล้วแบบ เจริญหูเจริญตา ปลาขึ้น หุ้มอากาศ หายไปเยอะนะปลาหายไปเยอะอยู่เพราะว่าช่วงน้ำแห้งเยอะเลยเหลือเป็น ช่วงๆเป็นช่วงๆปลาก็ อาจจะตายหรือไม่งั้นก็โดน ตัวเงินตัวทองกิน เดินงูกินอะไรพวกนี้แหละมั้งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรปลานิลมันขยายพันธุ์เร็วพอได้น้ำได้อะไรมันเขาก็แป๊บเดียวเขาก็ขยายพันธุ์ นะ แต่ว่าเสียดายตัวใหญ่ๆนะครับกว่าเขาจะโตได้ นะครับในสวนธรรมชาติ location ปิดไฟแล้วนะครับ location ข้างหลังตึกสูงระฟ้าในกรุงเทพมหานคร นะครับ ตึกสูงระฟ้าในกรุงเทพมหานคร ป๋าดากก็ไม่มีอะไรก็มีอยู่แค่นี้แหละครับก็พาเดินเข้าออกกำลังกายเดินชมสวน นะครับก็มาพูดคุยกัน พูดคุยพบปะทักทายทำความรู้จัก นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดู นะ ก็ อะไรที่มันนั่นก็ ขอโทษขออภัย บางครั้งบางครา ชื่อเนี้ยการตั้งชื่อบางครั้งก็ตั้งให้มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเฉยๆ นะครับเราจะไม่ได้ตั้งเอาชื่อหยดย้อยสวยงามเลิศหรูวิลิศมาหราอะไรมากมายนะครับตั้งชื่อช่อง ก็เอาเป็นว่า มันเป็นความดิบเถื่อนในเฉพาะจิตใจของตัวเองนี่แหละในการบางครั้งบางครานะครับ ในการตั้งชื่อช่อง นะก็ไม่ต้องไป อะไรมากมาย ชื่อช่องก็คือชื่อช่อง ชื่อมันเป็นอย่างนั้นแต่จิตใจคนมันสุดเอาให้ว่าจิตใจของคนให้มันดีก็แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ชื่อเพราะแล้วจิตใจไม่ดีก็ไม่ได้ประโยชน์ไร้ประโยชน์นะ ต้องดูที่ตัวตนความเป็นตัวตนของคนคนนั้นจะไปดูที่ชื่อเขา นะครับ ขี้เหร่ใช่ว่า หน้าตาขี้เหร่ใช่ว่าจะดุร้าย นะ มันก็อย่ามองที่ภาพลักษณ์อย่ามองที่นู่นนี่นั่นนะครับต้องมองที่ตัวตนของความเป็น ตัวตนของคนคนนั้นนะครับ นี่ก็เดี๋ยวพาเดินต่อดีกว่านะจะ6:30แล้ว เดินไปที่รถกัน นะครับ เดินไปที่รถกัน 6:30พอดี เดินไปที่รถกัน สายหน่อยละเดี๋ยว รถติด จริงๆในที่ทำงานก็ไม่ไกลหรอกตรงข้ามเนี่ยตรงข้ามสวนเนี่ย นะ สว่าง แล้วครับ จริงๆแล้วในสวนนี่ดอกไม้ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่มีอยู่ไม่มีอยู่น้อย ปลาย นะนี่อยู่น้อยดอกปลาย รอให้ดอกบัวเขาขึ้นก่อน นะครับรอให้ดอกบัวขึ้นก่อน เดี๋ยวจะถ่ายให้ชม นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ชม บัว หลากหลายสายพันธุ์พอสมควรอยู่ในสวน นะครับ สวยไหม สวยไหมครับ บรรยากาศค่อนข้างดีเนาะ ได้แค่นี้ก็รู้แล้ว นี่ครับ น้ำมาเยอะเลยน้ำขึ้นเยอะเลย ด้วยความที่เขาสูบน้ำจากคลองไผ่สิงโต นะครับเข้ามา เห็นแล้วชื่นใจ ชื่นใจต้นไม้ใบหญ้า มองแต่ตึกมันก็ สวยแป๊บๆสวยไม่นาน นะครับ ตึกรามบ้านช่อง มันสู้มองต้นไม้ใบหญ้าไม่ได้ อย่างว่าเลยเนาะ ความสวยมันต่าง เดี๋ยวจะพา มาชมแปลงดอกไม้ตรงนี้ นะครับแล้วก็ จะจบคลิปเลย นะครับแปลงดอกไม้สวยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะจบคลิปตรงนี้เลย นะครับ นะก็ สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านแล้วก็ขอ จบคลิปไว้ตรงแปลงดอกไม้ ดอกดาวกระจายมั้ง สวยๆด้านหลังนี้นะครับขอบคุณทุก กำลังใจขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับก็ ทักทายสวัสดี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ